สวัสดีครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีตอนเที่ยงๆด้วยนะครับผมจะมาถอนต้นเมลอนทิ้งนะครับ เพราะว่าแขนงเขา ไม่สมบูรณ์นะครับมันสั้นนะครับ แต่จะเอาไว้แค่สองต้นนะครับ เอาไว้ต้นนั้นต้นเอาไว้ทดลองนะครับก็ ใบเขาเขียวเขียวนะครับใบเขียวงามเลยครับต้นกำลังสูงฝั่งนั้นถอนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวถอนสามแถวนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะเอาไว้แค่ จะเอาไว้แค่ สองต้นนะเพื่อนๆต้นที่มี มีลูกนะครับ ต้นที่มีลูกด้วยนะครับเห็นไหม โอ้ย จะเอาไว้ต้นที่มีลูกด้วยนะเพื่อนๆต้นที่มีลูกมี แขนงสั้นที่ออกมานะเพื่อนๆอย่าให้ดูเนี่ยเห็นไหมเพื่อนซูมมานะครับเนี่ย เดี๋ยวจะเอาไว้แขนงนี้นะครับแขนงสั้น เพื่อนซูมเอาแล้วกันแล้วก็ อีกต้นหนึ่งผมก็จะเอาต้นนู้นไว้นะครับ เอาต้นนู้นไว้เพื่อจะเอา เอาเอาดอกตัวผู้นะครับ เอาดอกตัวผู้มาผสมเกสรนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวถอนทิ้งเลยนะครับ เดี๋ยวปลูกใหม่ครับ ถามว่าเสียเวลาไหม ก็เสียเวลาอยู่นะครับแต่ว่า เอาประสบการณ์ด้วยนะครับว่า ผมปลูกแบบนี้มันไม่ได้ผลนะครับ ที่ผมทดลองมาก็เสียเวลาไปประมาณ ประมาณเดือน เดือนกว่า เดือนกับอีกเจ็ดแปดวันนะครับ จริงๆอ่ะเขาต้องออกแขนงยาวมาแล้วนะครับแต่นี่สั้นนะดูดิ ข้อใหม่ก็สั้นนะเพื่อนๆข้อใหม่เนี่ย สั้นหมดเลยนะ สั้นหมดเลยเดี๋ยวเอาไว้แค่ สองต้นพอ เราก็ถอนทิ้งเลยนะครับเพื่อนๆ ถอนต้นนี้ก่อนเลยนะรากเขาก็เยอะอยู่นะ รากเขานี่ รากเขานี่ชุ่มเลยนะเห็นไหมเพื่อนรากเขานี่ รากเขาเยอะนะเห็นเพื่อนเห็นไหมเนี่ย รากเขาเยอะนะ นี่สายพันธุ์ไทเฮานะเพื่อนๆชุ่มน้ำอยู่ขนาดนี้เขาไม่สมบูรณ์นะ ถอนทิ้งเลยนะครับ เดี๋ยวปลูกใหม่นะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย ไม่เป็นไรนะ ใบสวยนะเขียวงามเลยนะครับ ก็ เก็บเดี๋ยวไปปลูกเดี๋ยว กลับไปใช้สูตรเดิมนะปรุงดินใหม่นะครับ ใช้ขี้วัวมะพร้าวสับ แล้วก็ดินนะ แล้วก็ปรุงนะแล้วก็ต้องเดี๋ยวมาปรุงดินนะครับปรุงดินเอาดีกว่านะครับเพราะว่าปลูกแบบนี้ มันเสียเวลานะครับเท่ากับผมเสียเวลาไปประมาณเดือนหนึ่ง ถามว่าเสียเวลาไหมก็เสียเวลานะแต่ว่าเราก็ เป็นความรู้อีกแบบหนึ่งนะ ต้องถอนทิ้งไปเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมรากเขายาวนะผมรากเขาเต็มเลยนะรากเขาเต็มเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมรากเห็นไหม ก็ถอนทิ้งเลยนะครับโยนลงน้ำ ได้อยู่นะสูงเขียวด้วยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมต้นเขาเนี่ย ต้นเขาจะสูงเท่าผมแล้วนะ นี่ครับเห็นไหมเพื่อนๆนี่ถอนทิ้งเลยนะครับ ใบเขียวเลยนะครับเนี่ยข้อเขาสั้นนะครับเห็นไหม ข้อเขาสั้นเนี่ยข้อข้อใหม่ออกมาก็สั้นนะ รากเขาเยอะนะนั่นเห็นไหมรากเต็มเลย เอามะพร้าวสับไปใช้เหมือนเดิมนะ เนี่ยครับเห็นไหมเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูนะ เนี่ยข้อข้อออกไปไหมข้อออกใหม่ก็ สั้นแค่นี้เองลูกเขาออกมาเห็นไหมแขนงสั้นขนาดนี้เห็นไหม สั้นมากเลยเห็นไหมออกข้อใหม่ก็สั้นนะครับ คือว่าเอาไว้ไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยว ปรุงใหม่ครับเสียเวลาไว้ข้อสูงไปก็เสียเวลาครับเลี้ยงไปเปลืองปุ๋ยนะครับ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมทำเดี๋ยวผมมาปรุงปรุงดินก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมา มารีวิวการปรุงดินใหม่เริ่มเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อผมจะได้ปลูกเมลอน มีกำลังใจนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ